สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับทุกทุกท่านครับมื้อนี้นะครับโอ้ยตื่นแต่เช้าครับพี่น้องที่ไปออกกำลังกายครับปั่นจักรยานคือเก่าครับพี่น้องครับเออเบิ่งบรรยากาศค่ำแล้วครับยังคืนเอ่อใกล้ที่แจ้งแจ้งแล้วครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับอ่ามาหาปั่นจักรยานครับพี่น้องเอ้ยปั่นจักรยานคือเก่าครับออกกำลังกายถนนทางยังอ่าบ่แจ้งปานใดนะครับอ่าบรรยากาศครับนี่ครับสิไปแล้วเด้อครับพี่น้องโอ้ นะครับมีสุนัขคู่ใจนะครับมาร่วมเดินทางยามมื้อเช้าซุมื้อครับ ปั่นจักรยานเล่นนะครับ ออกกำลังกายครับพี่น้องเอ้ยออกกำลังกายมาครับมาครับออกกำลังกายกันครับ ถนนหนทางบ้านเฮาคือเก่าครับผม บรรยากาศสองข้างทางครับ ก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องครับ ออกที่ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆครับตื่นเช้ามาก็ไปปั่นครับ ก่อนมาเฮ็ดการเฮ็ดงานครับนี่ครับ
ให้เธอ
ไอ้มุมนั้นมุมนี้แน่โอ้ยสวนยางตัวนี้สวนยาง
เข้าใจ
โอ้ยสวนยางสงสัยเพิ่นกรีดยางอยู่มั้งครับถามแวะถามเขา
ท่านบ่พักมันนั่นนั่นครับ
อ่าตายายก่อนนะเอาตายุ
ยังแต่อยู่บ้านล่ะ
โอ้ตายุกรีดยางอยู่ดีเอาถามไทยเพิ่นครับเพิ่นกรีดยาง นะครับเอายังยังบ่แจ้งเอาสิเมื่อแล้วครับแจ้งแล้ว
สดใส
เมื่อแล้วครับสองข้างทางครับโอ้ยต้นยางเราคือต้นใหญ่แท้วะ
ห้ามไม่มีเหี่ยว
โอ้ยมีฮอดแมคโครจอดบัดนี้
เออเฮอเฮอ
โอ้ยสวนยางเราโอ้แมคโครผู้ใดล่ะบัดนี้ แมคโครเอาครับพี่น้องเอ้ย นะครับบรรยากาศครับปั่นจักรยานมาแล้วก็ อ่าสิเมื่อหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานครับอ่าคือเก่าครับทำความสะอาดคอกหมูครับ อ่า ครับบรรยากาศนะครับหาปั่นจักรยานครับยามมื้อเช้า นะครับออกกำลังกายก่อนก่อนสู่กับงานครับผมนะครับ ทางลงเมื่อฟาร์มผมนะครับอ่าถึงหม้อผมครับอ่าที่ลงไปแล้วครับ อ่าปั่นจักรยานแล้วครับพี่น้อง ก่อนที่ทำความสะอาดนะครับ เบิ่งครับ อ่าบรรยากาศชิวๆบ้านเราบ้านเราบ้านเราครับพี่น้อง อ่าเอามาฝากพี่ฝากน้องกันทุกๆท่านครับผม อ่าอยู่ทั้งไกลทั้งไกลนะครับติดตามรับชมผมได้ครับอากาศชัยบุตรครับ อ่าซอยกดถูกใจกดติดตามให้ผมเนี่ย นะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องครับอ่าผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดถูกใจให้นะครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับได้เวลาเมื่อบาทแล้ว นะครับทำความสะอาดต่อครับพี่น้องเอ้ยที่เขาฟาร์มคือเก่าครับ ฟาร์มสุกร พันขุนครับหมูอูดอูดครับพี่น้องเอ้ย นะครับเบิ่งดูครับบรรยากาศใกล้ที่ฮอดฟาร์มผมละปั่นจักรยานเข้ามาเรื่อยๆครับโอ้หลังเขียวๆพุ่นครับพี่น้องเอ้ยพุ่นนะครับฟาร์มผมครับอาณาจักรฟาร์ม นะครับ โอ้ยนี่ครับสุธิลาฟาร์มนะครับ สุธิลาฟาร์ม นะครับเอาได้เวลาเหตุการณ์เหตุงานแล้วครับ พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกันทุกทุกคนเด้อนะครับจากใจผมอากาศเชยบุตรครับแล้วก็สุธิลาฟาร์ม นะครับนี่ครับป้ายสุธิลาฟาร์มนะครับฟาร์มผมครับ กับรีสอร์ทน้อยๆครับเบิ่งครับ เอาได้เวลาเหตุการณ์งานแล้วครับขอบคุณครับฝากในเด้อครับพี่น้องครับ ทุกๆท่านครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับขอบคุณครับ